หลายรสชาติมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ถ้ำความเชื่อ
Beyond เรื่องความเข็มขัดสั้น อะไรอะคาดไม่ถึงครับผม จะเล่นเกี่ยวกับพวกเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติความเชื่อค่อนข้างเยอะเลยครับผม
เดาไม่ถูกแน่นอน
และเรื่องความตลกก็ไม่แพ้ใคร
ใช่
Best ก็คือมีความแบบสลับซับซ้อน <laughs> ซ่อนเงื่อนผู้หญิงที่ดูมีความแบบห้าวๆลุยๆ แต่ผู้ชายก็ดูอ่อนหวาน
อ่อนหวานนุ่มลึก
ดูสลับกันระหว่างพระเอกกับนางเอกค่ะ
ต้องแล้วมาพบรักกันก็ best สุด
มีทั้งแบบหักมุมมีทั้งเซอร์ไพรส์
ๆเป็น best boyfriend ให้เธอได้ไหม
เรื่องใจพิสุทธิ์ก็ best ที่บู๊เยอะที่สุดครับผม เท่ที่สุดครับพระเอกเท่ที่สุดครับพระรองก็เท่ที่สุดครับนางเอกก็บู๊เป็น บู๊กันหมดครับผม
Beyond ตรงที่ เด็กเยอะ
เด็กเยอะอยู่ที่
โอ้โหวันหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
เด็กนักเรียนเลย ผมกับอุ้มเป็นครูก็คือต้องคอยสั่งสอนเด็กนักเรียน
Best Romantic ครับ แล้วก็ Best Drama แล้วก็ความสูง Beyond ครับ
เวลาเข้าฉากด้วยกันเป็นยังไงคะ
เมื่อยคอ
ความดราม่าก็มีความ comedy อยู่ด้วยค่ะ ก็คือไม่แพ้ดราม่าเลย
คือมี comedy อีก
มี comedy ครับ เราบอกว่าโรแมนติกดราม่าแต่ว่ามี comedy แทรกกลางตลอด
Best ของเราคือเราได้ไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ แล้วก็ภาพสวยมากค่ะ
นางเอกของเรา best มาก ๆ ครับ แล้วไม่ใช่คนเดียวนะครับ เรามาแพ็คคู่ครับ
นี่
Beyond ยังไงคะพี่ภูมิ
Beyond ยังไงครับ
รถภูมิสามารถมี sense ครับ มี sense มีสัมผัสพิเศษ สามารถอย่างรู้มองเห็นแบบโลกของแบบที่คนมองไม่เห็นได้ครับ